นี่นะครับ นี่เป็น
ไปก็ไปกันเลย
ร่องรอย ของวิบากกรรมนะครับ ที่คนเราเกิดมาครับ อนาคตนี่ข้าราชการ 47 นะครับ 17 18 นี่นะครับ นี่เป็นหนุมานนะครับ ซูมเข้าไปใกล้ นี่เป็นอักขระต่างๆนี่ราหูอมจันทร์ ครับ นี่เป็นสิงห์ เขา มีเยอะนะครับ คนนี้ครับ ข้าราชการ 48 49 นะครับ นี่ครับ นี่คือฤาษีนะครับว่าเขาสะสมรอยสักครับ คนนี้ ไปดูที่แขน ไปดูที่แขนข้างขวาของเขา มาดูที่แขนข้างขวาของเขานะครับ นี่ครับ คือว่า ชีวิตนักเลงครับไม่ตายติดคุกครับ เป็นอักขระขอบนะครับ คือว่า ครับ เป็นผู้ ข้างใครรอยสัก <laughs> ดูหน้าเป็นคนนี้นึก นะครับ พอนะครับ แค่นี้ครับ